สำบายดีพี่น้องสำบายดีทุกท่าน กูทุกคนนี่คือหมาในชนบทเนาะ หมาถ้าพ่อถ้าแม่บ่าวเคสปปลาวพี่น้อง มันอ้วนตุ้ยนุ้ยอยู่เนี่ยตัวนี้ จะหักนะ บ่ หมาบ้านนอกคอกนาครับพี่น้อง เลี้ยงแบบง่ายๆเนาะ อ้วนคักพุ่นนะตัวนี้แห้งอ้วน ตุ้ยนุ้ย ตัวดำก็อ้วน ตัวงามๆ กินนมกินนม กินนมพี่ กินนมนะแม่ไหม มันไหลบ่าโอเคพี่น้อง กินนมกินนม กินนม อ่ะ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  ยัวอยู่ ที่แน่พี่น้องลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวโอเคเด้อ เอาพี่น้องเนาะ นี่ตัวงามเห็ดตุยหน่อยนะพี่น้องคลิปนี้ขอลาสำเนียงกับพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดีสุขทุกคน โดยภาพบรรยากาศหมาหยอกกันเนาะตามภาษา หมาเนาะพี่น้องเนาะ